สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีลบแชทกลุ่มที่เคยสร้างไว้ใน Messenger นั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่เข้าไปที่แอป Messenger อ่าหลังจากนั้นนะครับ แตะเข้าไปที่ห้องกลุ่มของเรานั่นเองนะครับปุ๊บ นะครับผมหลังจากนั้นก็ไปที่รูปตัว i วงกลมเล็กๆตรงนี้นะครับอ่าแตะเข้าไป แล้วมาแตะตรงนี้นะครับดูสมาชิกในกลุ่มอ่าปุ๊บ เมื่อเข้ามาถึงนะครับอ่าในส่วนนี้ตรงนี้นะครับก็คือผู้ดูแลกลุ่มนั่นเองนี่ฮะผู้ดูแลกลุ่ม นะถัดมาก็จะเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับอันดับแรกลบสมาชิกกลุ่มก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่าลบคนนี้ก่อน อ่าสมาชิกชื่อทัชกรแตะเข้าไป หลังจากนั้น ปัดขึ้น นะครับลบออกจากกลุ่มแตะเข้าไป เรียบร้อยหนึ่งรายอ่ะอีกหนึ่งรายอ่ะแตะเข้าไป ปัดขึ้นนะครับลบออกจากกลุ่มปึ๊บ เรียบร้อยนะครับสมาสำหรับสมาชิกในกลุ่มเหลือแต่ผู้ดูแลกลุ่มนั่นเองนะครับสำหรับผู้ดูแลกลุ่มวิธีการลบก็แบ็กกลับไปก่อนนะครับปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้นะครับอ่าแล้วก็ให้คุณผู้ชมปัดขึ้นไปเลย นะครับปัดปัดขึ้นที่สุดนะครับแล้วมาแตะตรงนี้นะครับออกจากกลุ่มแตะเข้าไปปึ๊บ ออกจากกลุ่มอ่าแตะเข้าไปปึ๊บ เรียบร้อยนะครับนะกลุ่มก็หายไปแล้วนะครับ อันดับต่อไปให้คุณผู้ชมนี่ครับแตะที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายมือได้เลยปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่แชทที่จัดเก็บ ปึ๊บ อ่าแล้วเราก็เจอกลุ่มที่เราลบเมื่อสักครู่นี้นะครับผมให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะค้างไว้เลยนะฮะแตะค้างเลยปึ๊บ อ่าด้านล่างก็จะมี นี่ครับลบอ่าเราก็ลบเลยคุณผู้ชมปึ๊บ ลบอีกครั้ง ปึ๊บ เรียบร้อยครับและนี่ก็คือวิธีการ ลบแชทกลุ่ม ที่เคยสร้างไว้ใน Messenger นั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick เอ่อ Tip and Trick for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ